MENA ก็ลงเยอะครับ ลงมา 2.3 บาทเนี่ย Analyst ของเราก็อัปเดตว่ามันไม่ได้มีประเด็นที่น่ากังวลขนาดนั้นนะฮะต่อให้มีเนี่ยผลกระทบก็จำกัดนะครับเขาไม่ได้มีผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นลูกค้านะครับลูกค้าเขาเนี่ยคือจะเป็น
อืม ผู้ผลิตปูน
พวกผู้ผลิตปูนนะฮะอย่าง CPAC ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าไม่มีผลกระทบเพราะว่า MENA เนี่ยเขามีสัญญา รายได้ขั้นต่ำไว้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เมื่อวาน MENA ก็ลงเยอะครับพี่มนต์ตัวนี้ก็ลงมา 5% นะครับลงมา 2.3 บาทเนี่ยก็หลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับ ITD นะครับ MENA ก็อาจจะมีความดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวข้องแล้วกันนะครับเพราะว่าธุรกิจเขาก็ใกล้เคียงกับธุรกิจก่อสร้างแล้วกันก็เป็นพันธมิตรกันนะฮะก็ขายเป็นรถโม้ปูนนะฮะให้บริการตรงนั้นไปก็ตรงนี้พี่ชวงนะครับผม
อืม ครับ
Analyst ของเราก็อัปเดตว่ามันไม่ได้มีประเด็นที่น่ากังวลขนาดนั้นนะฮะต่อให้มีเนี่ยผลกระทบก็จำกัดนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือว่า MENA เนี่ยก่อนอย่างแรกเลยนะฮะก็คือเขาไม่ได้มีผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นลูกค้านะครับลูกค้าเขาเนี่ยคือจะเป็น
อืม ผู้ผลิตปูน
พวกผู้ผลิตปูนนะฮะอย่าง CPAC ปูนอินทรีนะครับนครหลวงอะไรพวกนี้นะครับถามว่ามี
ครับ
ความเสี่ยงหุ้นกู้ที่ไปถือ ITD โดยตรงไหมก็ไม่มีนะครับราคาหุ้นลงมา
อืม
5% เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยผลกระทบทางอ้อมเนี่ยถามว่าพอจะมีไหมนะฮะ ก็เบื้องต้นก็อาจจะมีบ้างนิดนึงตรงที่ว่า ITD ในไซต์ก่อสร้างเนี่ยสมมุติถ้ากรณีแย่สุดแบบมีการ หยุดก่อสร้างอะไรแบบนี้ฮะอาจจะไม่มีกระแสเงินสดหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะฮะกรณีแย่สุดถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าไม่มีผลกระทบเพราะว่า
อืม
MENA เนี่ยเขามีสัญญา รายได้ขั้นต่ำไว้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็มันจะเป็นตัวที่การันตีรายได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบน่าจะจำกัดครับตัวนี้ลงถ้าลงมามากไปเนี่ยเรามองไงดีครับพี่มนต์
ครับ อืม ก็ยังเป็นแนะนำซื้อนะครับเพราะว่าจริงๆเรามองโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าธุรกิจการรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะโครงการรัฐที่จะเริ่มมีประมูลในช่วงกลางปีที่เคยคุยที่คุยเมื่อวานเนี่ยพอโครงการรัฐมันเพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยธุรกิจนี้ปีนี้น่าจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดีเลยเราก็ยังชอบตัวนี้นะครับแนะนำซื้ออยู่ target price ก็อยู่ที่ 2.8 บาทเหมือนกันแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ไบรท์บอกก็คือไอ้ความเสี่ยงทางอ้อมเนี่ยเรียกว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดนะฮะยังไม่ถึงขนาดที่มีการปิดไซต์หรือว่ามีอะไรที่มันไปกระทบแค่นั้น
ครับ
ITD แค่ขอเลื่อนการจ่ายเงินต้น
อืม
ไป 2 ปีเท่านั้นเองก็แต่ว่าคนก็ตีความไปค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ครับ อืม
ว่าขาดสภาพคล่องทุกอย่างจะเจ๊งจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับนี่ก็อาจจะเป็นความกังวลมากเกินไปก็เป็นจังหวะที่ดีที่อาจจะเข้าไปสะสมตัวนี้ได้นะครับ
อืม ครับแล้วก็อันนี้ ITD นะครับก็มีนัดประชุมหุ้นกู้นะ ประชุมผู้ถือหุ้นกู้นะครับ 17มกราคมนี้นะครับก็มีพูดประเด็น2ประเด็นนะครับจะมี2วาระอันแรกก็คือจะขอผ่อนผันสัดส่วนอัตราส่วนDE
อืม ครับ
ratio นะครับส่วนหนี้สินต่อผู้ถือหุ้นนะครับออกไปอีก2ปีนะครับอีกอันหนึ่งก็จะมีการขยายเวลาการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับผมไปอีก2ปีแล้วก็เขาจะมีชดเชยดอกเบี้ยให้ประมาณ
ครับ อือฮึ
0.25 ถึง 0.5% นะครับก็เป็นประเด็นที่คงต้องติดตามกันแล้วกันนะครับส่วนราคาก็อย่างที่เรียนไปก็ลงมาประมาณ
ครับ
10% นะครับเมื่อวาน
อืม ครับ
ทีนี้ก็มาดูโครงสร้างของหุ้นกู้เขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าทำไมถึงมีความเสี่ยงสภาพคล่องนะจริงๆถ้าภาพนี้เราเคยมีพูดถึงแล้วตอนที่มี
อืม
JKN มีปัญหานะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นบริษัทที่มีปัญหาเนี่ยก็คือ1ก็อาจโอเคอาจจะ cash flow ช่วงนั้นจะไม่ค่อยดีนะข้อแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตราสารหนี้เขาเนี่ยเขาไม่สามารถอาจจะไม่ได้สามารถ financing แบบกระจายระยะได้มากนะครับคือ maturity เนี่ยมันจะมากระจุกใกล้ๆกันไปหน่อยหนึ่งนะครับการบริหารกระแสเงินสดก็เลยจะยากกว่าบริษัทที่อาจจะใหญ่ๆนะครับถ้าเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับอย่างตัว
อืม อืม ใช่
CK เนี่ยเขาจะเป็นอีกภาพหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อวานที่ให้ตัวเลขไป ITD เนี่ยหุ้นกู้เขาจะหมดอายุไปถึงปีหน้าเนี่ยรวมๆมัน 15,000 ล้าน
ครับ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ก็จะมากระจุกปีเดียวซึ่งถ้าไปดูอายุเฉลี่ยนะครับเป็น average maturity เนี่ยมันแค่ 1.25 ปีเองนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับก็หุ้นกู้เขาก็มี6ชุดนะครับตอนนี้
ครับ อืม
คูปองเขาก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าCredit Rating ที่ TRIS จัดให้เนี่ยอยู่ระดับ BB บวก
อืม
นะครับคูปองก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5.6% เนี่ยก็จะเป็นต้นทุนของเขานะครับทีนี้เรามาดูภาพของโครงสร้างหุ้นกู้ของ CK กันบ้างนะครับเขามี 24 ชุดแต่จะเห็นว่าการกระจายตัวของการหมดอายุเนี่ยมันจะกระจายไปได้ไกลกว่านะครับถ้าดูอายุเฉลี่ยเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
3.81 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารอะไรต่างๆก็จะง่ายกว่านะครับแล้วก็ตัวของ
อืม
CK เนี่ยเขาก็เรตติ้งดีกว่าด้วยต้นทุนเขาก็จะต่ำกว่านะครับ
อืม
average คูปองเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 3.4% นะครับของเขาเนี่ยได้จัดอันดับ TRIS Rating ที่ A ลบนะครับผม
อืม <coughs> อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าด้วยอายุของหุ้นกู้ที่มันหมดเร็วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นถ้าจะต้อง
ก็
roll over หรือว่าต้องออกชุดใหม่เนี่ยมันจะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นไปอีก step หนึ่ง
อืม
ซึ่ง ITD อย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งก็ คูปองเนี่ยมัน 5.6% ไปละถ้าเขาต้อง roll over หรือว่าออกชุดใหม่เนี่ยมันต้องสูงกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเกือบๆ
ครับ
2%ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ การออกชุดใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายละมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าถ้าดอกเบี้ยไม่ได้ขยับเนี่ย ออก rollover ด้วยดอกเบี้ยเดิมๆเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายแต่ถ้าออกชุดใหม่ในณปัจจุบันเนี่ยยังไงก็ต้องแพงกว่าชุดเดิมแน่นอนก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาในการออกชุดใหม่นะครับ
ครับคือจริงๆบริษัทโดยทั่วไปเขาก็อยากจะออกหลายๆชุดเป็นยาวๆด้วยแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่ามันดูแนวโน้มหรือว่าอันดับ
ใช่
Credit Rating ไม่ได้สูงมากเนี่ยบางทีพอจะออกยาวๆเนี่ยขายยากครับพี่มนต์แล้วก็ต้องให้เปอร์เซ็นต์สูงมากซึ่งบางทีอาจจะไม่
อืม ใช่เพราะว่า ใช่
work เขาก็เลยออกได้แต่สั้นๆก็เลยอาจจะเห็นภาพบางภาพในบางบริษัทแบบนี้นะครับ
อืม โดยเฉพาะที่เขาเป็นแบบเกรดเรตติ้งไม่ดีอย่าง BB บวกเงี้ย
ครับ
ดอกเบี้ยก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ พอพวก non investment grade หลายๆอันเนี่ยมันจะไปถึง 7% 8%ก็มีในช่วงนี้ซึ่งถือว่าเป็นการกู้เงินที่สูงมากก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่การ roll over เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ